จะคนดำหน้าน่ะล่ะ
สองสามสี่ห้าคนแม่น้องเชอดินเด็กอะ
สองสาม ไม่ต้องเชื่อดินก็อยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่จักเราอยู่เฮือนนะผู้
ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้เข้าการเข้างานเนาะ ให้กินข้าวยังเด้ตอนเช้า <laughs> เออโตเปียกก็ดีพี่น้องเลย โอ้โตตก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  ตกแต่ตกว่า คนเอ้ย
เป็นหมูเย็น
ตกเบิดคืนพร้อม โอ้ ฮึบเอาได้บ่นี่นี่ฮะ มึงเด้อ ฮึบ ฮะ ฮึบอ่ายังสิ้นหมูเอาโอเคต้องเอาสิ้นหมู นิดหน่อยก็ยังจักอยู่ คนเลยเนาะ โอ้ย ฝนตกแท้นี่เนาะ กล้าเพิ่นผู้ดีลกเลยเนาะ
ยาวอยู่แล้ว
อืมชื่อเพิ่นอยู่บ่ ชื่ออยู่เนาะ เอ่อ เพิ่นได้ชื่อของกินให้อันนี้สี่โลเด้อเด้อกินชิ้นหมูพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิเฮ็ดจะได้กินชิ้นหมูนี่ ปิ้งบ่ โอ้ ตีนไก่ เด้ ต้ม โอ้ ตำเนาะ ชื่ออันน่ะมีมาใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางออกไปข้างนอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝนก็ตกซับอยู่ทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเนาะฝนตกคือกันอยู่บ่ ตกยากยากพี่น้องเอ้ยหนทางก็ได้
ไปไสก็ลำบากเนาะ
อ่าไปไสก็ลำบาก มื้อนี้ก็ตะกี้ว่าสิให้ทางมีนาเพิ่นไปนะอ่าไปนะแต่ว่ามันหนทางมัน อ่าเปื้อนแน่ก็ได้ว่าอ่ามื่นมื่นอ่ามื่นจังไป
มื้ออื่นกันติ
อ่าสมมุติว่าฝนตกมื้ออื่นเด้ ย่างไปแล้วบาดนี้
มื้ออื่นก็ย่างไปพากันย่างไป
อืม มื้อนี้เนี่ยมีเวียกแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ พอดีว่าทางบ่จิตเองเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาก่อนอื่นก่อนเนาะอ่ากราบทักทายสบายดี
โดย
เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ทางบ่จิตเองสิเอา อ่าอาหารเนาะอ่าของอยู่ของกินนี่แหละ
โดย
เอาไปให้ทางอาณาแม่น้องคอปเตอร์เนาะ
โดย
อ่าแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs> แม่น้องคอปเตอร์กับแม่น้องอานนท์
เอ่อแต่
แต่ว่าแม่น้องอานนท์น่ะมื้อนี้คือสิบ่ได้ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอ่าไปนอนโรงหมอเนาะ
แม่
อานนท์น้อยเป็นไข้พี่น้องเอ้ยเนาะโทรถามเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี้ก็ มื้อเช้านี่ก็บ่จิตโทรถามบ่แสนอยู่บ่
แม่นๆๆว่าสิมาอยู่สิมามื้อนี้แหละ
โอ
ก็เล้ยว่า
ฟังเบิ่งตอนแรกเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ตกอ่าถ้าว่ามาบ่ค่ำก็สิไปส่งให้เพิ่นมื้อมื้อแลงเนาะ
แม่นๆ แม่น บ่ยากดอกอ่าในเรื่องของทางอ่าบ่แสนก็ได้เนาะคนบ้านเราเองพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกัน
แม่น โดย แม่น
<coughs> มีแต่ว่าทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นให้ทางบ่จิตเองเนาะเอาอันน่ะของไปให้นี่เด้อ
โดย โดย
ว่าแล้วก็ทางทาแม่ที่ว่าซื้อสังกะสีให้ทาง
แม่ตู้อนนท์เนาะ
อ่าแม่นบ่จิตนั่นแหละประเภทพวกอันน่ะ
โดย
อ่าสังกะสีแต่ว่า ทางทาแม่เพิ่นก็เลยว่าอุดหนุนให้เด้อลูกเด้อว่าซั่นเอ่ออุดหนุนก่อนว่าซั่นนะ
โดย อุดหนุนแนวกินให้หน่อยเนาะ
อ่าอุดหนุนแนวกินถือว่าหลาย หลายอย่างเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่ามื้อนี้ทางบ่จิตเองก็สิ อ่าไป เอาของให้แล้วก็สิไป อ่าเวียกเลย
แม่น
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่คือทางบ้านเรา
ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกก็ดีได้พี่น้อง
ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนสอดแจ้ง
ตก ยากยากยาก
อันนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแปด แปดโมงปลายหรือเขาเก้าโมงยังตกอยู่
เก้าแล้วเก้าแล้วหมดเก้าโมงแล้ว
ตกอยู่เนาะ
เก้าโมงแล้วยังตกยัง
ดำหน้าและพังเบิงมืออื่นถ้าว่าออกไปก็
อ้อมอยู่
บางเทื่อบางทีถ้าพอเพิ่นชวนลกกะก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าลกก็ดำเลยหั้นแหละ น้ำก็มีพร้อมแหละ
ดีเลยพี่น้องน้ำเนี่ยคือสิมีคักในแล้วบัด
แต่ว่าปีนี้นะเจ้านะต้องไปข้างนอกเจ้านั่นดำก็ เป็นบางเทื่อเด้อ
โอ้
<laughs>
บอกแนวคนสิตุ้ยแท้บ่
แม่น
คือสิตุ้ยคือสิบ่ทุกเวียกแท้ก็บอกนั่น
ย้อนหยังจังบ่ให้จังให้บ่จิต
ย้อนหยังย้อนหยัง
ย้อนหยังอยากรู้บ่
อยากรู้นะย้อนหยัง
ย้อนว่ายอดวิวบ่ค่อยขึ้นปานใดถ่ายในครอบครัวมา
เออ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งเรื่อยๆเพิ่นก็อยากอ่า
เบื่อเลยเนาะ
เบื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะบางเทื่อบางทีก็ถ่ายแต่ไร่แต่นาถ่ายแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นนะเพิ่นก็
ออกไป ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นพร้อม
แม่นแล้วบัดนี้ก็
อ่า
อ่าพยายาม
เพราะว่า
สิบ่ให้บ่จิตเพิ่นหยุดเรื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าปีกายนี่ก็หยุดเรื่อยหยุดเรื่อยเงิน
แม่นๆ
YouTube ก็อ่าเฮาอาศัยเงิน YouTube พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละมื้อแต่ละเดือนก็ได้เนาะ เพื่อรถคันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
<coughs> เข้าวัดเลย
เพราะว่านี่นะประตูเนี่ย
ใครมันไปนะเรือนหัว
เดินไปนะเดินไปทาง
ทางนี้มันเปื้อนเลยเนาะ แน่พี่น้องเนาะฮอดวัดเลย
โอ้เข้าวัดแน่
เพราะเฮือนเพิ่นก็ติดกับวัดเลยเนาะ
ก่อนสิไปทางพุ่นน่ะมันอันนั้น มันหนทางมันเปื้อน เพิ่นลงดำนาบ่หรือว่าจังไดเนาะ
มึงค่อยลงก่อน โอ้ยเพิ่นบ่อยู่ดอก
เอาเพิ่นจ้องแล้วเจ้าอ่ะ
<coughs> เพราะว่าเพิ่น สบายดี
อ้าวสบายดีสบายดี อึ๊บ อึ๊บอ่า เพิ่นจ้องไปอ่ะได้บ่ อึ๊บ
เลย เปิดประตูก่อนเปิดแบบใดได้นี่เนาะ บ่เคยเปิดซ้ำเท่านี้เลย แป๊บนึงเด้อ ไป ไม่เคยปิดเนาะ ไปเลยไปเลย ไปเลย พูดไปพูด ย่างเอาดอกฝนบ่ได้ตก ตกบ่แห้งฝน <coughs> อันนี้วัดบ้านโคกพี่น้องเลยนะ เพิ่นเทพื้นหมดเลยเนี่ย มีคนอยู่อยู่บ่น้อ <coughs> ว่าเพิ่นก็ดำนาพี่น้องเอ้ยนี่ว่าหน้าเพิ่นติดกับบ้านเนาะ <laughs> หน้าบ้านเลยเขางามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าบ้าน ฝนตกไปใส่ก็เนี่ย แต่สาวไม่น่ายังไม่ได้ดำหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ่โดนดอก โอ้น้ำนะ จนท่วมไหหน้า ท่วมไหหน้าเลยน้ำก็ได้ พอแล้ว เออ เด็กพี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะ เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นนะ น้ำเต็มไหหน้าเลย ใช้เพิ่นไปดำนาเปล่า โอ้ เพิ่นไปดำนาเลยบ่จิต
เห็นหน้าใคร
ดำนาใส่เนาะ โอ้
คุณละว่า
แม่นแม่นแม่น แม่นบ่ เจ้าก็บ่เอาคันจ้อง
จบบ่
แม่น
คือบ่มีฮอดเกือบเป๊ะ
เอ้าซื้อเอากว่า
แฮะมีซื้อ
ซื้อเขาเอาไข่เขาซะ จักสองสามสอบนี่
เอ้ยน่ะบ่ได้อยู่นั่นบ่โอ้อยู่หั่น เอ
แม่นบ่
อ
เพิ่นอยู่หันบ่
มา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 
เอ้า
ฮะ เอาไปจ้องบ่ล่ะ เอาไปจ้องกันเถอะเด้อ
เอาแต่ประตูหันบ่
ฮะ
จะเอาแต่ประตูหันบ่
มันสิได้บ่ล่ะได้บ่
เดี๋ยวนะ อ้าวหนทางกันนะ ไหนบ่ล่ะ โอเค ไปกันไปย่างกัน
ไป
อุ๊บโอ้ยพลาดได้เนาะ ใช่นะ
นะ
อันนี้บ่เฮือนเพิ่น
เอ้ย
นี่ได้เนาะ เน่ประตูเขาเนาะ
โอ้มีห้องน้ำไหลประตูเนาะ
แมน เอาน้ำมาจากคุณได้สะ
ไปยังก็
ไปไปไป บ่จ้างคนดำหน้าบ่ บ่
ตั้งบ่ตั้งอันนั้นบ่จักก็ดีนี่เนาะ ฝนตกฝนดินก็ย่าเสียกูว่า
หนาวไหน
เออฝนตกฝนดินก็ย่าแหละ
อืม
โอ้น้ำลายดีนี่เนาะ
โอ้ยน้ำมันท่วมให้นะ ฝนตกดีดีเนาะ
อ๋อ
ฝนไก่สิแล้วแล้วนี่เนาะ
น้ำลำจนเท่าแล้วเบิดน้ำเบิดนานะมัน
แม่น
เบิดนาเบิดน้ำ ปานน้ำน้ำเก่งสิ
แม่นแม่น
น้ำหลายแข็งเนาะ
น้ำ
หน้าบ้านเป็นหยังต้องมีน้ำ
มันไหลออกมาจากบ้านเลยค่ะ
เนาะไม่ใช่ป่ะ
แม่น
อ๋อ
ใช้เพิ่นว่าดำหน้าใช้พังพุ่นเหรอวะ
อันนี้บ่
บ่แม่นแล้วว่า พังพุ่นได้ ขามพังพุ่นได้
ฮะ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปใช่เลย อยู่ใช่
เพิ่นไปดำหน้า
มันอยู่บ้านบ่เลย มีใครอยู่เฮือนเนี่ย
จาก
ใช่ชาใครอยู่เฮือนน่ะ โอ้อยู่อยู่บ่ เออ
ท่านได้ลงดำหน้าบ่ สิเดี๋ยวเพิ่นลงดำหน้าแล้วสิดอก
ไปทางไหนละบาทนี่ มันเปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ผลเนาะ
เนาะคุณบ่ ไปพุ่น
ทางใด
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
ว่ายันมาเพิ่นเด้
ยันดอก ไปไปทางไหนละบาทนี่
<laughs> หลังบ้านเพิ่นนี่เนาะ
หลังบ้านมามาหลังบ้านพี่เด้อ
มาพี่เด้อ
พี่เด้อพี่เด้อ ไปทางไหนล่ะ
ทำทางเด้
เอ้า คนน้อย
เอ้ย
ใช้แม่น้องคอปเตอร์เด้
สบายดี
ไปลงไปดับหน้าแล้ว
ไกลบ่
ไกลเติบแล้ว
อยู่ไส
อยู่ฝากหัวถูก
พาผู้
ไปส่งแล้วฮอดผู้
บ่ได้ไปส่งแล้วเพิ่นมากินข้าวอยู่นี่แล้ว
ถามทางได้สิเนาะ
ฮะ
ลงนี่ก็ได้
บอกให้น้องคอปเตอร์ดิ ให้น้องคอปเตอร์ออกมาดู เนาะให้มันคิดไปพุ่นบ่สิเนาะ
อ่ะมึงเนี่ยเชื่อเชื่อจะกระใส่ถือกับซีเฮือนแล้วเลย
เอ้าน้องสบายดี
<laughs> สบายดี
ให้แม่เจ้าดิ
แม่เฮาลงไปห่วย
เอาแล้วเจ้าคือบ่ไปไถนานี่ฮะ
ดำนาบ่
แม่บ่ให้ลง
แม่ให้ลง
โอ้ย
เออ เอาบ่ของกินนี่
เอา
เอา
<laughs>
เออให้หาบ่นั่งพุ่นเลยเอาสาดมานั่งหันก่อนไป มีสาดบ่ล่ะ เออ เออหลังบ้านที่ได้เนาะมันจัง เนาะ
เปียกก็หลังบ้านเพิ่น
บ่บ่เปียกนะ
เออยังไง
บ่ได้เปียกอยู่หน้าเพิ่นเปียก
เอาหน้าผ้าขวยก็มีดิ
อ้า
นี่
เออ
มีหน้าหลายชมคือหักเขาสามารถเจ้าชมก่อน
เอ อ
แล้วแล้วบ่ธงธงเนี่ย
บ่รัดก่อนที่ว่ามาหน้าไหนทุ่งมันสิได้เท่าไหร่
นะ หากนมาดำนี่นะ ว่าแบบง่ายดอก
น้ำลายเลยเนาะ
เลย ไปตกมาคืนนี่น้ำลาย เออเอาสามารถ
อ้ากาเพิ่นน่ะนะ
อ่าเช็คให้แล้ว
ยาวคักอะไรได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละนี่แหละฮะ นั่งน้ำนั่งน้ำอืม อืม
เอาเลย
เอออ่า อ่า ปานนี้ก่อนเด้อยังสิไปเอาอีกได้ยังบ่เบิดได้
เออหูบ่ได้
นี่ของกินได้นี่น่ะ
อากระมังกัน
เออเอาเอาการละมั้งเนาะ
ฮัลโหล
ไปน้องคอปเตอร์ ไปเอาของน้ำกัน
เอามาไปลูก
เออแข่งผลไปน้ำได้บ่ ได้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมจะคนนำหน้าน่ะล่ะ
สองสามสี่ห้าคนแม่น้องเชื่อดินเด็กอะ
สองสาม ไม่ต้องเชื่อดิ้นอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่จักเราอยู่เฮือนนะผู้
ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้เข้าการเข้างานเนาะ ให้กินข้าวยังเด้ตอนเช้า <laughs> เออโตเปียกก็ดีพี่น้องเลย โอ้โตตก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  ตกแต่ตกว่า คนเอ้ย
เป็นหมูเฮือน
ตกเบิดคืนพร้อม โอ้ ฮึบเอาได้บ่นี่นี่ฮะ มึงเด้อ ฮึบ นะ ฮึบอ่ายังสิ้นหมูเอาโอเคต้องเอาสิ้นหมู อ่ามาเอาตัวนี้ มันจะได้บ่ล่ะนี่เนาะ อืม ชุบอ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นทั้งลูกชิ้นกับอันนา อ่าผักกระดำ เนาะ เอาไปเอามายิ่งตกแห้งนะฝนนี่เลย เบิ่งคักแล้ว มาเร็วมาเร็ว สุดยอดสุดยอด อืม พอดู มาแล้วมาแล้ว อุ้ย จะตกเลยนี่แท้นี่ ตกแห้งอีหลีนี่ ตกแห้งตกแห้งตกแห้ง
เอาไปก็คุณตั้ง ไปเลยบ่
แม่นเบิดเลย เอ้า มาสั่งละนี่
ไหนอยู่นะว่าไหนนะ
คือบ่นี่ฮะ
คือว่า
อาญาน
คือว่า
เออ
ปลาลุงผูปลาลุงอะ
ดูจ้าดู
จ้าเพิ่นนะลูก
จ่าดู
จ้าด้วยค่ะ
จ่าดู จ่าดู
จ้าเพิ่นนะลูก
จ่าดู
จ้าดู
อ้าวมาหาแม่แล้ว
นี่น้อยก็ยังจักอยู่ คนเลยเนาะ โอ้ย ฝนตกแท้นี่เนาะ กล้าคนผู้ดีลกเลยเนาะ
จ้าคนโลกแรกก่อน
ยาวอยู่แล้ว อ่า
อืม อืม เขาชิว่ากันเข้าใจเยอะบ่ล่ะเนาะให้น้องคอปเตอร์เพิ่นเข้าไปได้
เลย
มีสิมาอยู่หรอมาก่อนมาก่อนเนาะอ่า
เตอะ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 
อืม
เด้อ
ฝนตกฝนตก นกกาไปนกกาไป นกกาไป
เออ เออ มาพี่จ้ะมาเว้าน้ำก่อนกันนะ มาเว้าน้ำกันก่อนเนาะ พ่อแต่ น้องสาวเนาะ อ่าน้องสาวของทางแม่น้องคอปเตอร์เพิ่น เออ เนาะ
ยิ้มเลยยิ้ม
อ่ะ น้องยังก็ดิ
อินเตอร์
อินเตอร์เอาแล้วอ่าสวัสดีสวัสดี
เตอร์โกอินเตอร์ป่ะลูกเป็นโกอินเตอร์ป่ะ
โกอินเตอร์แล้วนี่เนาะเออ
เออ
เออ
เป็นไปอ่าอ่า
เบิ่ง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 เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมานี่เด้อเอาเด้ออืม
อ้วนค่ะอะไรเนาะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มาเบิ่งน้ำกันเด้อ
เตอร์เบิ่งง่ายเนาะ
อ่า เบิ่งน้ำกัน ถือว่าเฮ็ดนา ดำนาเนาะเดี๋ยวนี้ไปแข่งคุณได้เลยนี่เนาะ
ดูว่าสิลงหรือว่าฝนตกแห้งครับ
เนาะมาละนั่งก่อน มานั่นมาให้บ่าวมาสินอนได้บ่
แล้ว
นั่นแหละเนาะสิกินเบิดอยู่บ่ล่ะเนาะ จักสิได้ยินอยู่บ่บุพี่น้องเอ้ย
แม่นฝนตก
ฝนตก แต่ มันน่ะบ่มีไม้เนาะถ้ามีไม้เฮาก็สิบ่กังวลปานใด
แม่น
น้องคอปเตอร์จักปีได้นี่ กินเด้อ
ไปแล้ว
หมดยัง เอาแล้ว
เจ็ดแปดแล้วเจ็ดปี
เจ็ดปี
โอ้ย
เนาะ
แปดปีแล้วยักนะ ระยะ
เอามาจะเจอแล้วมาทำไม
เอาแล้วเดี๋ยวละ
มันจะมาเจ้าแล้ว จะมานั่นนะเออจะมา
ปีด้วยอ่ะ
อ่าเมื่อยเนาะ มีตู้ที่ว่าเฮ็ดเพื่อนให้ ชื่อเพิ่นอยู่บ่ ชื่ออยู่เนาะ เออ เพิ่นได้ชื่อของกินให้อันนี้สี่โลเด้อเด้อเป็นชิ้นหมูพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
โอ้ย สิเฮ็ดจะได้กินชิ้นหมูนี่ ปิ้งบ่ โอ้ ปิ้งไก่ เด้ ต้มโอ้
ตำบ่
ตำเนาะ ชื่ออันน่ะมีมาใส่
แม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตำมาเป็นไงเนาะ
แม่ เป็นตีนไก่ ตัวนี้สี่โลพี่น้องเนาะ อ่าสี่โล ปลาทูด้วยค่ะ ทอดเนาะเออ
มาครบแล้วนะ
ปลาทูนี่ทอดปลาทูนี่
เอ๊ะ
อ่าเบิ่งเด้อ เอาเมื่อได้มานี่ เนาะเปลี่ยนกันเป็นยังไง
เอ๊ะ
นั่นแหละเป็น ปลาทูกับสี่สี่โลเออ
โอ้
อ่าปลาทูกับสี่โลแต่ว่าคือทั้งเจ้านี่
ย
มามาอยู่นี่บ่หรือว่าอยู่พุ่น
มาอยู่นี่แหล้วบ่อยู่เฮือนแต่ว่า
อยู่นี่ อยู่เฮือนเฮือนไง
ดำหน้าแล้วขึ้นไปเฮือนใหญ่
โอ้ดำนาแล้วถึงเฮือนไง
ตอนเช้าก็ลงมาพี่
เจ้าลงมาพี่
เอออยู่ที่เบิดมือแหละ
ก็
อยู่เบิดมือเอง
เอ่ออยู่น้ำเล็กน้อยอยู่น้ำลูกเนาะ
โอ้ยบางเทื่อก็ลงไปก็ให้ไปฝากป้าเพิ่นไว้นิดหน่อยก็
นี่มันไก่ที่ภาคห้วยดิ
โอ้ยฝากหวยพุ่นแหละ
อ๋อ
ข้ามไปก็ข้ามไปสองสามมื้อนี่แหละ
ไทยที่ไปมันก็ได้แท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝนตกช่ำดิ
ฝนตกแน่น้ำแกงแน่บาด อันนี้เด้ท่าน ต้มบ่ โอ้ใส่กับตำมาพุ่งว่าจ้ะ เป็นลูกชิ้นเด้อพี่น้องเนาะ ตัวนี้ห้าถุงเด้อเนาะ อ่าลูกชิ้นห้าถุง ทางแม่เพิ่นอุดหนุนอยู่ในห้างมันจะว่านี่
เออ
อ่าลูกชิ้นขายคือเก่าบ่จ้ะ
เพิ่นขายว่าเพิ่นขายเองบ่
ฮะ
เจ้าขายเองบ่
แม่ ขายเองแต่แม่เพิ่นอุดหนุนบัดนี้ นี่เด้ สิกินเบิดอยู่บ่ล่ะนี่ มาบ่จัก
แต่ตู้ไว้เนาะ
ไปตู้ไว้บ่
แต่ตู้ไว้อยู่มื้อนะเสร็จ
แล้วก็กะหล่ำสามหัวเนาะ
แม่น
กะหล่ำสามหัว ทางแม่เพิ่นอ่าแนะนำมาแบบนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นในเรื่องอนุนน้อยน้ำแน่แต่ว่าอนุนยังอยู่โรงหมออยู่ ยังบ่ทันมา ย่านอยู่พี่น้องย่านบ่ได้พ่ออยู่เนาะ ไปดำนาเพิ่นได้ไปจักว่าซั่น
<laughs> ยันไปดำหน้าได้เลย
อยู่เฮือนตลอดอยู่ดอกนี่นะ
<laughs> มา
อยู่กับน้องเพิ่นเพื่อน
แล้วจังไดเนาะ ว่าคือว่านี่แหละดีใจอยู่บ่มื้อนี้ ดีใจกินข้าวเช้าแล้ว กินแล้ว เออ ได้ยังใส่กิน ทอดหมูเนาะ
เรื่อง
แม่น้องซื้อให้ เมื่อวานนี่เนาะ มาดำหน้านี่มีแม่น้องซื้อแน่
เออ
เป็นน้ำกันบ่
มาเบิดไปนำกันกันเบิดเลย
น้ำกันมาเลย
เออ
อันนี้ได้แต่เอาทั้งในนี่นี่นานแม่นบ่นี่
นี่กับแม่หน้าบ้านนี่แม่
เป็นทอดใหญ่นั่นน่ะ
หน้าสากกุ๊กให้ว่าให้ใหญ่นี่หน้าเพิ่น
โอ้ โอ้
หน้าน้ำลาย ไม่ได้ให้ใหญ่หน้าบ้านนี่นะโดย
มีแต่ให้ใหญ่ตัวนี้เนาะ โอ้
แต่หน้าฟังหวยพุ่น
เนาะคือว่า
นะใครใครใคร
หน้าหน้าพุ่น
คุณแน่เนาะถ้าคนคุณแล้วไปกัน ที่อยู่ในนี่แหละ ขอบคุณขอบคุณทั้งตู้แน่
ดังเลย ได้ยินหรือบ่จงคุณนะแม่
เงินไปด้วยมีความหักความแพง ขอให้ มีแรงเด้อสา
อ่า โอ้ยสาธุ อ่าน้องอินเตอร์ใหญ่ไว้เด้อ
คนไหนได้ซะ เฮ้
โอ
ค้นไหนได้ซะฮะ
ยสะดวก ขอบใจเด้อแม่ตู้เด้
เออน้องอินเตอ
อ
ร์ ไปสันเดอร์สั้นแล้วก็สิออกไปเฮ็ดเวียกต่อก่อน
โอ้ยขอบคุณขอบใจหลาย
อ่ามีแต่ว่า แม่น อ่าเฮ็ดกินทาแม่เด้อ แม่ดำหน้าแม่เมื่อยอย่าให้แม่มาเฮ็ดกินได้ อ่าเจ้าได้เฮ็ดกินให้แม่บัดนี้เด้อ มาซะมาเนาะพี่น้อง เอฟซี
ๆไปไป
เอ้ย เอาอีล่ะเอาบักหล่าเนาะ สบายดี
สบาย
สบายดีไปเด้อโอ้เคสบายด
โอ ยสบายดีเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆสะดวกมาส่งให้เนาะฝนฟ้าลงฝนตกกับฝนส่งบ่หยุด
ี สบายดี โดย เมื่อวันเมื่อวันเนาะอ่า ถือว่าเต็มที่เนาะอืม ไปซันเดอร์พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ก็สิได้ อันน่ะ กลับพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะไปเวียกหั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่บ่ได้กลับเฮือนดอก กลับเฮือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะก็เลยว่าสิออกไปข้างนอกก่อน อ่าลางเทื่อลางที อันน่ะ สิว่าจังไดล่ะ ฝนเช้าเนาะ อ่า ลางเทื่อลางทีแล้วฝนเช้าเดี๋ยวบ่จิตว่าสิ
เอ้า
อ่าถ่ายคลิปน้ำนะคำว่าอยู่เพื่อนกับบ่ได้ถ่าย คันสิได้ออกไปหน้ากับมันก็คือว่าแน่ อ่ามันบ่ได้ว่า ชาติ อ่าดำนาปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะก้ายาวแล้วแต่ว่าทางสะพ่อเพิ่นบอกว่ายัง
แม่น
อันนั้นอยู่เนาะ
กาเพิ่นลกลกนี่บ่
ก้ารกขาด
ลกค่ะ
ก้าอ่อนบ่ใช่ปุ๋ยแบบนี้นะ
แม่น ค่อยจะสิไปได้ไม่ค่อยได้
โอ้ อุ๊บ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตกก็ดีฝนนี่เนาะ ตกห่ำมาดีโอ้ย ตกก็ดีเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ฮึบ โอ้น้ำนะเห็นบ่ แข่งฟ้าแข่งฝนเลย ฮึบ ถ้ามีเกือบแปะโว้ยบ่ได้เอาเกือบแปะว่าซั่น บ่ได้ชื่อไว้นะยามแรงมาชื่อแต่เกือบชบพี่น้องเอ้ย ผิดตรงที่บ่จิตเอง ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้
น้ำพุ่นนะ
โอ้ตัวสุดยอด
น้ำในเกิบ เน่าหมดเลย
เออ เอาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จนเปียกเนาะ
แม่น จนเปียกเลย
เอา คือสีประมาณนี้แหละเนาะ
เลยขอบคุณ
ทางบัญชีเองก็โอ้
ขอบคุณขอบคุณทาง
อืม
แม่ตู้หลายๆที่ว่าอุดหนุน อ่าทางลูกๆเนาะ
แม่นแม่น จังไดก็มีแต่ว่าขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆได้อแม่เด้อที่ให้ทั้งอ่าลูกเองเนาะอ่ามาส่งทั้งอาณา
น้อง
อ่าน้องคอปเตอร์เนาะ
เตอร์เนาะ
อ่าแล้วก็อุดหนุนเนาะหาของอยู่ของกิน อ่าให้ทั้งอ่าในร้านบ่จิตเนาะ
โดย
อ่าก็สิเอาเครื่องเอาของเมื่อวานนี่ไปเอาของมาเพิ่มอีกเมื่อวานนี่นะ
แม่น
อ่าถือว่าเต็มที่ยังคือเก่าเนาะอ่าของอีหยังก็ได้
โดย
<laughs> มีแต่ว่ามื้ออื่นคันฝนบ่ตกก็เดี๋ยวบ่จิตสิเอาไปให้ทั้งอาณาอนุนเนาะบัดนี้
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่แล้วก็พ่อครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพเข้มแข็งเดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อเนาะอายุมันขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตและก็สามีนาขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ีสบายดีพี่น้องไงเนาะ
โดย